สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 7 มกราคม 2565 เวลาประมาณ 7 โมงเศษๆ นะครับ พ้อกันกับผม ผู้กองสมพานนะครับ หรือชื่อผมก็คือร้อยตำรวจเอกสมพาน พืชผักหวานนะครับ จำชื่อแม่นๆ เด้อพี่น้อง สิได้ทักทายกันถืกนะครับ ยามไปส่งกบ ยามไปพ้อกันนะครับ ถ้ามีปัญหาในด้านการเลี้ยงกบ หรือว่าด้านข้อกฎหมายก็โทรมาถามผมได้เด้อพี่น้อง ตอบได้เท่าที่ตอบได้นะครับ เท่าที่มีความรู้นะครับ ในการเลี้ยงกบ แต่ว่าเรื่องข้อกฎหมายก็พอสิได้ ถ้าบ่ได้ก็เปิดข้อระเบียบเบิ่งได้นะครับ โทรมาเลยพี่น้อง 0969498971 นะครับ 0969498971 นะครับ ผู้กองสมพาน หรือว่าพี่สมพานจั่งซี้ก็ได้ หรือว่าน้องสมพานจั่งซี้ก็ได้นะครับ ชื่อก็คือชื่อสมพานนั่นแหละ สมพานนะครับ สมพานกินไก่วัด เพิ่นว่าเด้ ผู้ลางคนนะครับ มื้อนี้เดดสมอเล่เป็นหนึ่งตัวแล้วพี่น้อง อยู่บ่อนี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิจับมาให้เบิ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่คือสาเหตุที่เขาตายพี่น้อง เห็นปะ แผลลึก เหียแผลเขาลึกมากนะพี่น้อง อยู่เหีย เห็นบ่ อยู่ขาเขา มันทนบ่ไหว ทนพิษบาดแผลบ่ไหวนะครับ เพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนี่ คิดว่าเชื้อโรคลามเข้าไปในร่างกายเขา เขาต้านทานบ่ไหวนะครับ นี่เป็นแผลลึกเลยครับ เป็นแผลโดน เฮาบ่เห็น ตอนที่เขาอยู่ในบ่อเฮาบ่เห็นเด้พี่น้อง บัดแสดงอาการเฮาก็เห็น เพราะมันหลายตัวแม่นบ่ล่ะ บัดทีนี้วิธีป้องกันเฮาก็คือ เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มีเป็นแผลนะครับ เฮาก็เอาไอ้อันนั้น บ่อปูนนี่เฮาอย่าให้มัน บ่อย่าให้มันสาก พวกนี้ผมสิขัด มื้ออื่นผมสิขัดออก บ่อปูนแห่งใหม่ของผมนี่ขัดออก บ่อเก่าก็สิขัดออกนะครับ ขัดบ่ให้มันสากๆ อันนี้มันสิ น้ำมันเต้นมันสาก เป็นสากนี่ก็เป็นแผลหน่อยๆ ตัวบัดนี้ เชื้อโรคติดแต่ก็ลามไปตัวบัดนี้นะครับ ก็เลยเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เรียบร้อยเลย บ่รอดแต่เมื่อวาน แต่เมื่อวานว่าสิบ่รอด บ่รอดนะ พี่น้องเห็นบ่ มันไปฝังตัวบัดนี้ บ่ให้มีกลิ่นนะครับ คันบ่ฝังก็มีกลิ่น นกกาก็ไปคาบไปกินนะครับ มันบ่ดีนะครับ มันสิกินบ่ บ่กินบ่ชวนดมนะครับ นี่ เอาคือบ่เห็นหง เห็นไหมพี่น้อง วันนี้ ผมล้างกันได้บัดนี้ วันนี้ก็ล้างอยู่ที่เก่าเลยพี่น้องล้างแล้วผมล้างรอบนึงแล้วล้างรอบสองมัน ล้างบ่อสะอาด แล้วก็ผสมยาลงไปอีกที่เก่านะครับ บ่ผสมยาบ่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสลาย มื้อเช้ามีตัวหนึ่งผมเอามาจากบ่อพุ่นนะครับพี่น้อง บ่อตัวผู้ แล้วมันรอดบ่มื้ออื่น รอดรุ่นมื้ออื่นพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวมา เป็นแผลกันเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่เป็นแผลแดงเห็นบ่นี่ตัวแดงหมดเลย แต่ว่าแผลบ่หลาย แต่ว่าเชื้อเขาร่างกายเขานะครับเพราะร่างกายเขาอ่อนแอ นี่สิมาแซ่ยาให้เบิ่งสิรอดบ่มื้ออื่นรอลุ้นพี่น้องรอลุ้นมื้ออื่นนะครับ มีพี่น้องถามมายาอิหยังล่ะนี่เด้อนี่ยาพี่น้อง ชื่อมันฟอก 5,000 นี่เด้อ ถือว่าโฆษณาก็บ่ว่านะครับนี่ฟอก 5,000 ขวดละ450ขวดเล็กนะครับ สั่งทั้งอันนั้นสั่งทั้งเน็ตนะครับ ไปอะไรก็เอามาผมก็มี ยังอยู่ขวดหนึ่งพี่น้อง นี่ คันอยากได้ก็โทรมาเอาผมก็ได้เด้อส่งมาให้ นะครับ โทรมา 0969498971ก็ได้นะครับนี่ เอาบัวเอามูนี่พี่น้องค่อยเศร้านะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งเอาซ้ำเลย บ่ต้องเอาหลายขนาดนี้ก็พอนี่ยา พอน้ำบ่หลายนะครับนี่ก็ลงเลย ลงเขาเลย ปล่อยน้ำใส่ โจกโจกเลยนี่ มันสิคอยละลายไปหากันเองนะพี่น้องน้ำ เอาน้ำใส่เพราะมันท่วมตัวเขานะครับ มันท่วมตัวเขาไง เพื่อไอ้ น้ำมันสิซึมใส่แผลเขานะครับ พ่อไปน้ำ เอาซ้ำนี่แหละน้ำกับพ่อซ้ำนี่เอาอาหารให้ได้อยู่พี่น้องอาหารได้อยู่เขากินอยู่ พวกที่บ่ป่วยเขากินอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าพวกป่วยเขาบ่กินนะครับ ว่านกินดีกบกับกบกับอยู่นี่ก็เลยสิหายไปเลย ครับต้องมาแดดตกมาเขากินได้เลยเขาสิหิวเลยนะครับ บางตัวเขาก็กินนะครับ ให้อาหารกับซ้ำนี่ก็พอแล้วพี่น้อง อันนี้หลายๆเขาจะกินบ่หมดนะครับ ให้ประมาณนี้นะครับ ถืกตัวละอัน ตัวละเม็ด 2 เม็ดนี่นะเนาะ กินละ กับพี่น้องเห็นบ่ เขาก็คอยกินไปเรื่อยนะครับ ตัวใดป่วยตัวใดนี่เขาก็บ่กิน ตัวใดบ่ป่วยเขาก็กินนะครับ เอาจั่งซี้ มื้ออื่นจั่งมาเปลี่ยนน้ำก็ได้นี่ มื้ออื่นผมบ่อยู่ โอ้ มื้อนี้ผมบ่อยู่นะครับ ผมไปเฮ็ดงาน เอา คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์ เพิ่นว่า สวัสดีครับ